พี่ๆเชื่อไหมว่าใดๆในโลกนี้ไม่มีความบังเอิญนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ในช่องของปุ้ย Pui Smile นะคะ พี่ๆเห็นเมฆที่อยู่ข้างหน้านั้นไหมนะคะ พี่ๆคิดว่าเหมือนอะไรคะนะคะ ส่วนตัวปุ้ยนะคะ คิดว่ามันเหมือนปราสาทนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกฟากฝั่งหนึ่งนะคะ เหมือนเศียรของพญานาคนะคะ แน่นอนนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพามาที่วัดแห่งหนึ่งนะคะ ที่อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีนั่นเองเนาะ ที่นี่นะคะก็จะมีวัดนะคะที่ประดิษฐานหลวงปู่องค์ดำนาคราชนะคะ หรือว่าปู่ภุชงค์นาคราชนั่นเองเนาะ เพราะอะไรทำไมปุ้ยถึงต้องมาที่นี่นะคะ อันนี้ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงเนาะ เพราะว่าปุ้ยฝันเห็นนะคะ แล้วก็คิดว่านะคะที่นี่ก็คือท่านนะคะ เพราะว่าดวงจิตของท่านอยู่ทุกที่เนาะ แต่ที่หนักๆจริงๆ ที่รู้สึกได้จริงๆ ก็น่าจะเป็นที่นี่นะคะ ปุ้ยก็เลยตามรอยมานั่นเองเนาะนะคะ ที่นี่คือที่ไหนนะคะ ที่นี่ก็คือวัดวังรีคีรีวันวนารามนะคะ ตอนนี้ปุ้ยขับรถมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงก็จอดรถอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็จะมีลูกศิษยานุศิษย์นะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ผลัดเปลี่ยนกันมานะคะ ขอพรท่านเนาะ ซึ่งปุ้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะทุกคนนะคะ ปุ้ยก็ตามรอยมาหาท่านเช่นกันนะคะ รู้สึกว่าที่นี่นะคะมีเสน่ห์แล้วก็น่าเกรงขามมากๆจริงๆค่ะทุกคนนะ เข้ามาแล้วก็รับรู้รู้สึกได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็อยากให้มานะคะ มาขอพรท่านเนาะ มาถึงปุ้ยก็มาจุดธูปนะคะ ไหว้พระก่อนเนาะ แล้วก็ถือธูปเก้าดอกนะคะ มาขอพรท่านที่นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ขอจะประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นถ้ำของท่านนะคะ ชื่อว่าถ้ำภุชงค์นาคราชเนาะ เป็นถ้ำของปู่นะคะ ซึ่งยังไม่เปิดให้เข้าไปในช่วงนี้นะคะ ต้องเป็นช่วงเดือน 3 เดือน 4 นะ เขาถึงจะเปิดทำบุญนะคะ เราก็สามารถมาร่วมทำบุญกับท่านได้นะคะ เป็นบุญประจำปีนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะคะ ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าอ่างน้ำนะคะ บ่อศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเนาะทุกคน ก็เดินเข้ามาในถ้ำนะคะ ก็รู้สึกเย็นสบายนะคะ ทุกคน ที่นี่นะคะก็จะประดิษฐานนะคะ พระพุทธรูปปางต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์รวมถึงรอยพระพุทธบาทด้วยเนาะ ทุกๆที่ที่วัดนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะคะ ทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้นะคะ ก็แบบว่ารู้สึก เฮ้ย ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ ทุกคน เราก็เป็นคนมีเซนส์เนาะ ก็ไม่ขออธิบายรายละเอียดอะไรนะคะ แต่ว่าวันนี้มาขอพรนะคะ ตั้งใจมา เดี๋ยวจะพามาโยนนะคะ เหรียญใส่ตรงนี้กันนะคะ ทุกคน ตรงหางนาคนะคะ ซึ่งเป็นเลข 8 นะคะ infinity ว่าเราจะสามารถทำได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ว่าเราจะโยนเข้าไปในนั้นไหม ไม่ได้วะ ไม่ได้ ลองไหม ว่าจะเข้าไปในวิหารไหม
ที่ว่าชื่อว่าถ้ำเสือ แล้วก็
เอาให้เข้าหางอะ
ว่าเขาเป็นธรรมชาติ ก็คือมีโยมถามมาว่าลายมันเกิดขึ้นธรรมชาติไหม
ก็ถือว่าวันนี้เราโยนสำเร็จกันแล้วนะทุกคนนะคะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ เราก็จะพาไปเดินชมนะคะ พระพุทธรูปปางต่างๆ ที่อยู่ในถ้ำกันนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จะมีให้กราบไหว้สักการะบูชาประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ก็เดินอ้อมสระจากทางนี้ไปนะคะ เราก็จะไปชมนะคะ รอยพระพุทธบาทเล็กนะคะ เป็นรอยที่ 4 อีกฝั่งหนึ่งของถ้ำนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะ เป็นถ้ำที่มีค้างคาวอยู่ด้วยค่ะทุกคน ก็แอบหลอนๆ อยู่เหมือนกันนะคะ แต่โชคดีที่ว่าวันนี้คนเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยดูไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะ ก็ชมความสวยงามกันไปนะคะทุกคน ที่นี่นะคะก็มีเรื่องเล่าหลายๆ เรื่องราวนะคะ ซึ่งปุ้ยฟังนะคะจากคุณลุงท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งเข้ามาทักปุ้ยตั้งแต่ตอนที่เดินเข้ามาในวัดเลยเนาะ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ปุ้ยตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าในระหว่างที่ปุ้ยยืนถ่ายรูปนะคะ ตรงรูปปั้นของท่านปู่ภุชงค์นาคราชเนาะ ท่านก็ทักปุ้ยขึ้นมาว่าทำ YouTube ช่องไหนเหรอ เดี๋ยวจะไปติดตาม เดี๋ยวจะตามไปดูนะคะ แล้วทีเนี้ยปุ้ยก็เข้าไปถามนะคะ ไปคุยกับท่านนะคะ ท่านก็เล่าประวัติที่มาความเป็นมาของที่นี่ให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ไปที่ไหนที่ไหนบ้างนะคะ แล้วปุ้ยก็ไปดูนะคะ พี่ๆสังเกตเห็นเสือหน้าถ้ำไหม ถ้ำที่ปุ้ยเข้าไปเมื่อตะกี้นี้เองนะคะ เสือตนนั้นนะคะ มีเขี้ยวจริงด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งน้อยคนมากที่จะรู้จักนะคะ นอกจากคนในพื้นที่นะ ท่านก็บอกว่าไปดูได้นะคะ เมื่อก่อนก็เป็นแบบว่าขลังมากๆ แต่ตอนนี้เขาได้ทำพิธีนะคะ ทลายไปแล้วนะคะ แล้วปุ้ยจะขึ้นภาพเอาไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ปุ้ยนะคะขึ้นไปนะคะ ไหว้นะคะ แล้วขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทนะคะ ทุกคน รอยที่ 5 ด้านบนนะคะ อันนี้ก็ซึ่งเป็นรอยใหญ่นะคะ แล้วก็ไปที่จุดชมวิวนะคะ ด้านบนเนาะ ด้านบนนี้ก็จะมีที่ประดิษฐานนะคะ เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ แล้วก็มีนะคะ พระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆนะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านบนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว จุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเดินขึ้นไปชมเนาะนะคะ ที่นี่นะคะ ตามความเชื่อแล้วนะคะ ท่านบอกว่าเป็นเมืองลับแลนะคะ ทุกๆวันพระวันโกนหรือไม่ก็วันพระใหญ่นะคะ ก็มักจะได้กลิ่นอาหารนะคะ ซึ่งจะมีทุกๆวันพระนะคะ พูดไปก็ขนลุกไปค่ะทุกคนนะคะ ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่กันนะคะ ทุกคนเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ว่าปุ้ยเชื่อมากๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่าการที่ได้มาที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ขอให้มีความสุขในการรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ